ครับ สวัสดีครับผมช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่นะครับ ช่วงนี้ก็ เป็นเวลาใกล้จะถึงหกโมงเช้านะครับ เรามาดูแม่ผู้ใหญ่กรีดยางนะครับ ก็พอดีมาเจอแม่ผู้ใหญ่กำลังกรีดยาง ก็เลยเข้ามาดูนะครับ ว่า มีคู่มากรีดด้วยหรือเปล่า นี่ครับ สรุปแล้วก็ไม่มีนะครับ
หืม
<laughs> นึกว่าจะมีคู่มากรีดยางด้วยก็ไม่มีนะครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะ
มาดูครับ
วันนี้นะคะมากรีดยาง ตามปกติตามเคยนะคะ แต่ว่ามันแปลกนะคะ แปลกตรงที่ว่าวันนี้พี่ดอนมาทำไมนะคะ
อ๋อมาแอบ
มาดู
จอบๆดูครับ
อ้าวแล้วทำไมต้องมาแอบจอบจอบดูล่ะคะ มันเป็นอะไรเนาะ
โอ้โหเพราะตอนนี้ก็ กระแส <laughs> อะไร
เสียอะไรเนาะ
กระแสอยู่ที่กกอกนะครับ บอกว่า มีกักมีกิ๊กมีกึกอะไรกัน
โอ้โห
เราก็ต้องมาแอบดูนะครับ
โอ้โหแบบว่าเอาแบบนี้เลยเลยเนาะ
แอบแอบจอบจอบดูนะครับ ขนาด รุ่นเดอะแล้วก็ยังบอกว่ามีกิ๊กนะครับ
โอ้โห
ขนาดรุ่นนี้แล้วจะ มีหรือเปล่า ก็ต้องมาจอบดู
โอ้โหปกติพี่ดอนไม่ได้มานะคะแม่ผู้ใหญ่มาคนเดียวนะคะ เอฟ ซี
<laughs>
แต่วันนี้มาแปลกด้วยนะคะ กลัวแม่ผู้ใหญ่แอบมีกิ๊กที่สวนยางหรือเปล่า
ก็จะ เช้ามืดอยู่นะครับตอนนี้
กระแสกิ๊กมาแรงนะคะ กรีดยางนะคะกำลังจะเสร็จแล้วนะคะ ตีห้ากว่าแล้วนะคะตอนนี้ ก็จะถึงหกโมง
ถ่ายดู
ได้เลย ไปด้วยดู ดูดู ก็ดีหน่อยนะคะ กระแสเรื่องกิ๊กนะคะทำให้แม่ผู้ใหญ่ อ่า มีคนมาแอบนะคะ
ก็จะมาเฉพาะวันนี้นะครับผม
มาแอบนะคะ
แล้วนานให้ อีกก็จะมาแอบดูอีก
แล้วทำไมต้องแอบล่ะคะทำไมไม่มากรีดช่วยล่ะคะ
เพราะว่าไม่มีไฟนะครับผม
แล้วไฟมันไปไหน
ไฟก็ไม่ได้ชาร์จนะครับ
โอ้ทำไมไม่ชาร์จ ทำไมทำไมไม่ชาร์จไฟล่ะคะ
ลืมครับ นี่ก็มาดูแม่ผู้ใหญ่กรีดไปเรื่อยๆนะครับ
ก็จะกรีดนะคะ
เพราะว่าแม่ผู้ใหญ่บอกว่าจะกรีด สวย
อากาศมันจะเย็นมากนะคะสวยไม่สวยก็ดูนะคะ
เพราะผมก็จะกรีด
ให้ดูนะคะ
ไม่สวยนะครับ
สวยไม่สวยนะคะ ต้องให้พี่ดอนดูนะคะแล้วก็เป็นตัวอย่างนะคะ
นี่ครับ
แต่ว่าอากาศมันก็จะหนาวมากนะคะแค่ผู้ใหญ่ต้องใส่เสื้อ กันฝนกันหนาวนะคะ
อือหือแปลกนะครับ
กันยุงด้วยนะคะ
ใส่เสื้อกันฝนกันหนาวทั้งที่ฝนไม่ตก
แล้วพอเวลามันร้อนนะคะเหงื่อมันก็จะออกก็ทำให้เราลดน้ำหนักไปได้ในตัวนะคะ มีประโยชน์มากมายนะคะ ซึ่งพี่ดอนไม่รู้นะคะว่า มันมีประโยชน์นะคะ
ก็
กันยุงได้นะคะ
ไม่เคยใส่ครับก็ใส่เฉพาะหน้าฝนนะครับ
อืมแม่ผู้ใหญ่จะใส่ ทั้งหน้าฝนแล้วก็หน้าหนาวนะคะเพราะว่าอ่า กันน้ำกรดกันน้ำยางกระเด็นใส่เสื้อผ้าด้วยนะคะ
อืมครับ
อืม เรื่อยๆนะคะ
ดูไหลแล้ว ไปดูเรื่อยๆนะครับแม่ผู้ใหญ่บอก กรีดยาง การกรีดยางนะครับ แต่ก็ ถ้าจะก็ขึ้นอยู่กับ
ขึ้นอยู่กับอะไร
มือหนักมือเบานะครับผม
ไม่ใช่นะคะมันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคนะคะของใครของ เรานะคะในการกรีดนะคะ
โอ้โห กับเทคนิคนะครับบอกว่า
ไม่ใช่ ถ้าไม่มีเทคนิคในการกรีดมันก็จะ เข้าไปตรงแกนนะคะ มันก็จะไม่สวยนะคะ
อือหือ ดูนะครับ จะดังจัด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 
ตามไปเรื่อยนะคะ หนาว หนาวก็ หนาวมากนะคะแต่ว่า เวลาเราทำงานมันก็ ไม่ค่อยหนาวนะคะจะพอดีนะคะ มันก็จะ
ก็ตอนนี้เรื่อยๆนะครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆก็ต้องตามเรื่อยๆนะคะ อืมถ่ายได้
ใกล้จะ เริ่มเสร็จแล้ว
ใกล้จะสว่างแล้ว จะได้เห็นวิว วิวตอนเช้านะคะ วันนี้หมอก ไม่ได้ลงนะคะ
อากาศก็จะเย็นนะครับผม
สิบสององศานะคะเช้านี้แม่ผู้ใหญ่เช็คดูแล้วนะคะ ก็อยู่ที่สิบสององศานะคะ
องศา ถือว่า เย็นนะครับอากาศเย็น ช่วงเช้านะครับ
มากรีดแล้วนะคะ มากรีดตอนที่มาถึงนะคะน้ำยางก็จะ
อืม อยู่ไปเรื่อยๆนะครับผม
ก็กรีดเรื่อยๆจนเสร็จ นะคะ นี่ต้นนี้อ้ออยู่เหรอ
ก็จะ ดึงอย่างนี้ออกนะครับ เพราะ น้ำยางก็มันก็จะ หนาตรงดินมันก็ต้องดึงออกนะครับ เพราะว่าน้ำยางไหลก็จะได้ไหลสะดวก ถ้าเราไม่ดึงอันนี้ออกก็บางทีน้ำยางอาจจะ ไม่ตรงกับดินยางนะครับ ก็จะเสียน้ำยาง ซึ่งไม่ถือไม่จะมันจะไหลออกข้างๆ
อือหือ มันเป็นตานะ
ดึง อย่างนี้ออกนะครับ
ค่ะก็กรีดยางก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ ดูนะคะ พี่ดอนจะ รับมีดกรีดยางไว้นะคะ เนี่ยค่ะ
ใหม่
มีการก่อไฟด้วยนะคะ ผิงไฟคลายหนาวนะคะ เพราะว่ามันก็จะหนาวมากนะคะ สิบสององศานะคะ ตอนนี้ก็หกโมงเช้าแล้วนะคะ จริงๆนะคะ แม่ผู้ใหญ่ก็ต้องมาคนเดียวนะคะ แต่หลังจากที่มีกระแสนะคะ ไม่รู้ว่า อ่า อะไรทำให้พี่ดอนนะคะ <laughs> ถึงมานะคะ มาที่สวนยางนะคะ
อ๋อก็มาช่วย
โทรบอกว่ามาช่วยนะคะ มาช่วยทำอะไร
แต่ที่จริงก็ไม่ได้มาเจาะหรอก
จริงๆไม่ได้มาจอบนะคะ บอกว่าไม่ได้มาจอบไม่ได้มา
ไม่ได้มาแอบหรอก
ไม่ได้มาแอบนะคะ บอกว่ามาช่วยนะคะ แต่มันจะเชื่อได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ก็หนาวมากนะคะ ก็ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ จะสว่างแล้วนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขานะคะ ฝั่งทิศตะวันตกนะคะ
การแล้วครับ
ส่วนฝั่งทางนี้นะคะ จะเป็นฝั่งทิศตะวันออกนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแค่นี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่นะคะ
ครับผมขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะสวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับ